ทุกคนของชิ้นนี้แค่เข้า map ก็ได้ของแล้ว น้องเป็นกระเป๋านะคะ หรือเป็นตะกร้า trick or treat นะคะ บอกเลยว่าวันฮาโลวีนเราก็ต้องมีกันแล้วแหละ แจก 10,000 ชิ้นนะคะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ ให้น้องๆวิ่งตามพี่แป้งมาได้เลย มันจะมีฝูงคนเยอะแยะมากมายนะยืนออกันอยู่แบบนี้นะคะ ซึ่งของหรือ item เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางนะคะน้องๆ ซึ่งคนมันบังมันจะไม่เห็นตัว E นะคะ พยายามซูมหน้าตัวเองเข้าไปลึกๆนะคะน้องๆ แล้วก็ double กด E บ่อยๆนะคะ กด E รัวๆๆๆๆเลยนะคะ แล้วน้องๆก็จะได้ของชิ้นนี้นะคะ ซึ่งบาง map เนี่ยหากน้องๆไม่เห็นตัว E แนะนำให้เปลี่ยนเซิร์ฟนะคะ ซึ่งตัวพี่ไปทำเซิร์ฟ V มาแล้วไม่เห็นนะคะน้องๆ ก็เลยมาทำเซิร์ฟนี้แล้วมันก็เห็นของนะคะ รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยจ้าก่อนที่ของมันจะหมดเพราะมันรับง่ายมากๆ หากใครนะคะอยากเข้าวันนี้นะคะ ที่เป็น map ที่แป้งกดได้พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะอ่ะรีบมาเลยจ้า